สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Scandal of ชุนฮวา เรื่องราวความรักของชุนฮวาในตอนที่สาม จากนั้นภาพก็ตัดมาในตอนเช้ามืด พอพระเอกตื่นขึ้นมานางเอกก็หายตัวไปแล้ว เหลือเพียงจดหมายที่เธอทิ้งไว้ให้ นางเอกบอกว่าเนื่องจากพระเอกรวยมาก งั้นเธอก็จะถือว่านี่คือของขวัญที่เธอได้รับจากพระเอก เมื่ออ่านจบพระเอกถึงกับขำก๊ากออกมาเสียงดัง ทางในวัง พอซังกุงรู้ว่านางเอกกลับมาแล้ว เธอก็รีบพุ่งไปหานางเอกที่ห้องทันที ถามนางเอกว่าไปไหนมา ถึงได้กลับมาเอาป่านนี้ไปคะ นางเอกจึงอ้างไปว่า เธอไปค้างคืนเพื่อวาดรูปสวนลูกพีชมา ก่อนเธอจะรีบตัดบทบอกให้ทุกคนออกไป ข้าต้องการพักผ่อน จากนั้นเธอก็หยิบห่อเสื้อผ้าที่ใส่เมื่อคืน ที่มีรอยเปื้อนเลือดออกมาดู พร้อมคิดถึงช่วงเวลาที่เธอมีอะไรกับพระเอก ต่อมานางเอกก็ได้ให้คนนำประกาศรับสมัครคัดเลือกสามีไปติดไว้ทั่วเมือง ทำให้พระเอกถึงกับหลุดขำออกมาอีกครั้ง อย่างที่ข้าคิดเลย นางเป็นสตรีที่น่าสนใจจริงๆ ก่อนเขาจะไปแจ้งให้ทางการมาฉีกประกาศพวกนั้นออกซะ พอนางเอกมาเห็น เธอก็เลยถามพระเอกว่ามีสิทธิ์อะไร พระเอกตอบทันที ก็สิทธิ์ของราชบุตรเขยในอนาคตไงพะยะค่ะ แล้วเหมือนว่าข้ากับท่านยังมีเรื่องต้องคุยกันอยู่นะ ทั้งคู่ก็เลยไปคุยกันต่อที่ศาลาริมน้ำ พระเอกต้องการรับผิดชอบนางเอกเรื่องเมื่อคืน แต่นางเอกกลับปฏิเสธ ข้าเป็นองค์หญิง ข้าสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ ทำให้พระเอกรู้สึกแปลกใจ เขาว่ากันว่าเกียรติของสตรีมีค่ายิ่งกว่าทองอีกไม่ใช่หรือ แล้วเมื่อคืนข้าทำได้ไม่ดีหรอ มันควรจะสนุกสิ ท่านไม่สนุกงั้นหรอ หรือข้าเป็นคนเดียวที่รู้สึกดี ข้าล่ะไม่เข้าใจท่านจริงๆ เล่นเอานางเอกถึงกับเลิกลักไปไม่เป็น ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันหลุดขำออกมา นางเอกได้กล่าวขอบคุณพระเอก ขอบคุณที่ทำให้ข้ากลับมาฝันได้อีกครั้ง พระเอกจึงถามกลับ งั้นเรามาร่วมฝันไปพร้อมกันได้หรือไม่ ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ท่านประทับใจ ท่านจะช่วยให้โอกาสข้าได้หรือไม่พะยะค่ะ นางเอกก็เลยพยักหน้าตอบรับด้วยความยินดี ทางพระชายาองค์รัชทายาทก็ยังคงล้มเหลวในการมีทายาท ทำให้พระสนมคิมรู้สึกร้อนใจมาก ตัดสินใจจะหาอนุให้กับองค์รัชทายาท เพราะทายาทขององค์รัชทายาทจะต้องมาจากสายเลือดตระกูลคิมของเธอเท่านั้น ต่อมาพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อทำคะแนนกับนางเอกอีกครั้ง เขาได้มอบร่มให้กับเธอแล้วจากไปทันที ซึ่งบนร่มคันนั้นได้เขียนชื่อพระเอกนางเอกเคียงคู่กันเอาไว้ พร้อมกับข้อความหวานๆมากมาย ที่นางเอกอ่านไปก็ต้องยิ้มตามไปด้วย จากนั้นนางเอกก็ได้มานั่งลิสต์คุณสมบัติของสามีที่เธอต้องการ แต่เธอก็คิดไม่ออก ได้แต่มองไปยังร่มที่พระเอกมอบให้ ก่อนเธอจะเหลือบไปเห็นท่านป้าของเธอ ที่เดินมาพร้อมกับพระชายาองค์รัชทายาท เธอจึงรีบวิ่งไปหาทันที นางเอกพร้อมด้วยท่านป้าและพระชายา ได้มานั่งคุยเล่นกันต่อที่ศาลา นางเอกได้บอกกับทั้งสองคน ว่าเธอยังคงยืนยันคำเดิม ที่จะเลือกสามีด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าควรจะเลือกยังไงก็ตาม ท่านป้าก็เลยให้กำลังใจ บอกนางเอกว่าไม่ต้องกังวลหรอก เด็กฉลาดอย่างเจ้าต้องหาคำตอบได้แน่ นางเอกจึงได้ถามท่านป้าว่าตอนนี้ท่านป้ามีความสุขดีใช่ไหม ท่านป้าก็เลยยิ้มพร้อมพยักหน้าบอกนางเอกว่าใช่ ทำให้นางเอกรู้สึกสบายใจและขยับเข้าไปกอดท่านป้า อีกด้านพระสนมคิมและพ่อของเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะให้องค์หญิงฮวาจินแต่งงานกับคนที่พวกเขาเลือกให้เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตระกูลคิมของพวกเขา แต่องค์หญิงฮวาจินก็ไม่อยากแต่งเพราะเธอนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่อาจขัดคำสั่งของแม่กับตาได้อยู่ดี คืนนั้นขณะที่องค์หญิงฮวาจินกำลังนั่งหงุดหงิดอยู่คนเดียว นางเอกก็ได้มานั่งลงข้างๆเธอ ถามว่าชายคนนั้นไม่เหมาะที่จะเป็นสามีจริงๆนะหรอ ดูจากประวัติแล้วเขาก็ดูดีใช้ได้เลยนี่ แถมยังสนิทกับท่านตาของท่านพี่ด้วย องค์หญิงฮวาจินก็เลยสารภาพกับนางเอกว่าเธอนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งนางเอกก็เดาได้ทันทีว่าคืออีจางวอน เพราะทุกคนต่างก็มองออกกันมาตั้งนานแล้ว ส่วนตัวจางวอนจะรู้หรือไม่เธอก็ไม่อาจทราบได้ แต่เนื่องจากตระกูลอีและตระกูลคิมไม่ถูกกัน การที่เขาแกล้งไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า ทว่าถึงจะเป็นแบบนั้น นางเอกก็ยังคงแนะนำให้องค์หญิงฮวาจินลองแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปตรงๆสักครั้ง วันรุ่งขึ้น องค์หญิงฮวาจินจึงตัดสินใจทำตามคำแนะนำของนางเอก เธอได้รวบรวมความกล้าทั้งหมด โยนจดหมายรักไปให้อีจางวอน ทว่าคนที่เก็บจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาอ่าน กลับเป็นองค์ชายฮวาซองพี่ชายต่างแม่ของเธอเอง บรรยากาศมันก็เลยไปทางอึดอัดซะมากกว่า เพราะองค์ชายฮวาซองคิดว่าเธอเขียนถึงเขา ไม่กี่วันต่อมา องค์ชายฮวาซองกับอีจีวอนก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันอย่างเป็นทางการ และในคืนนั้น เหล่าสาวใช้ก็ได้พากันมาแอบดูที่เรือนหอของทั้งคู่ โดยหวังว่าคืนเข้าหอคืนแรกของทั้งคู่จะต้องเร่าร้อนแน่ๆ แต่ทุกอย่างดันผิดคาดไปหมด เพราะองค์ชายฮวาซองดันเมาหลับไม่รู้เรื่อง ก่อนจีวอนจะออกมาไล่พวกสาวใช้กลับไปซะ จากนั้นเธอก็กลับเข้าไปในห้อง จัดแจงท่าทางให้องค์ชายหันมากอดเธอ ทว่าก็ไม่วายมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอีกจนได้ เมื่อนางเอกได้รับแจ้งจากราชินี ว่าท่านป้าของเธอได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน เนื่องจากครรภ์เป็นพิษ ทำให้นางเอกรู้สึกช็อกมาก เพราะไม่กี่วันก่อน ท่านป้ายังยิ้มให้ลูก และบอกกับลูกว่านางมีความสุขอยู่เลยนะเพคะ ขณะเดียวกัน พอพระชายาองค์รัชทายาทรู้ข่าว เธอก็รู้สึกเสียใจมากไม่แพ้กันเลย วันรุ่งขึ้นที่ท้องพระโรง ขุนนางครึ่งหนึ่งก็ได้พากันเรียกร้องให้ลงโทษสามีของท่านป้า เนื่องจากเขานั้นเป็นคนที่ไร้ศีลธรรม และละเมิดจริยธรรมร้ายแรงหลายข้อ เขารู้เรื่องอาการป่วยของท่านป้าเป็นอย่างดี แต่เขากลับเพิกเฉยไม่สนใจ แถมเวลาที่ทางวังส่งหมอหลวงไปตรวจท่านป้า ที่มีศักดิ์เป็นถึงองค์หญิง เขาก็มักจะอ้างธรรมเนียมของตระกูล ขัดขวางไม่ยอมให้หมอหลวงเข้าไปตรวจอาการ อีกทั้งเขายังมีอนุมากมายอย่างเปิดเผย ทั้งๆที่ตามกฎของราชวงศ์ ราชบุตรเขยจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีอนุ แต่ถึงแม้สามีของท่านป้าจะมีความผิดจริง ขุนนางอีกครึ่งหนึ่งก็ยังขอร้องให้พระราชาผ่อนผันโทษให้กับสามีของท่านป้า อ้างว่าเขานั้นเป็นทายาทของตระกูลขุนนางดีเด่นที่มีคุณความดีมากมายต่อประเทศชาติ พระราชาจึงสั่งให้คนไปพาตัวสามีของท่านป้ามา และเขาก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แถไปเรื่อยจนสีข้างถลอกปอกเปิก ในเวลาเพียงไม่นาน นางเอกก็ได้รู้เรื่องที่ท่านป้าของเธอ ถูกญาติฝ่ายสามีจงใจทอดทิ้งให้ตาย และสามีของท่านป้าก็ไม่เคยซื่อสัตย์กับท่านป้าเลย ทำให้นางเอกโกรธมาก หัวร้อนแทบลุกเป็นไฟ ตัดสินใจไปตีกลองร้องทุกข์ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับท่านป้าด้วยตัวเธอเอง และตอนที่สามก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ